คุณแม่มีคำถามว่าคลอดน้องได้1เดือนน้ำนมน้อยมากกินอาหารเสริมเพิ่มน้ำนมไหมนมนางกินทุกอย่างแล้ว น้ำนมไม่เยอะเลยทำยังไงดีคะ น้ำนมไม่เยอะเลยนะหลังคลอด1เดือน ก่อนอื่นต้องดูว่าน้ำนมไม่เยอะเนี่ยจริงหรือว่าความรู้สึกคุณแม่บางครั้งนะคะจะเจอว่าเวลาที่ลูก กินนมแม่แล้วร้องกวนมากๆผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนทางบ้านเราก็จะบอกเฮ้ยนมน้อยหรือเปล่านมไม่พอหรือเปล่าอันนั้นนะคะ คือถ้าเรา ได้น้ำปั๊มนมออกมาได้ถึง1ออนนะคะช่วง1เดือนแรกพี่จะบอกว่าน้ำนมพอสำหรับลูกค่ะให้เข้าเต้าวนไปค่ะนะคะรวมกับการกินอาหารบำรุงน้ำนมที่คุณแม่กินอยู่เนี่ยแหละค่ะกินไปนะคะแล้วก็เข้าเต้าวนไปนะคะเดี๋ยวน้ำนมพอสำหรับลูกค่ะยิ่งถ้าน้ำนมเนี่ยน้ำนมยังไม่พอน้ำนมยังน้อยกว่าความต้องการในครั้งนั้นเขาก็จะดูดเราบ่อยค่ะพอดูดบ่อยปุ๊บน้ำนมก็จะผลิตมาปั๊บเพิ่มมานะคะงอแง 3-4 วันพอน้ำนมเราผลิตเพิ่มลูกก็จะได้นมเยอะขึ้นเขาก็จะได้น้ำนมที่เพียงพอขึ้นนะคะก็ไม่ค่อยงอแงค่ะต้องดูว่าน้ำนม น้อยจริงไม่พอจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าลูกมีอาการงอแงอยากให้แม่อุ้มอาการนี้เป็นอาการปกติเลยนะคะที่เกิดขึ้นได้ในเด็กนะคะในเรื่องของทฤษฎีการขาดหายของไตรมาสที่4ในน้องที่คลอดก่อน40สัปดาห์เนี่ยค่ะมีได้นะคะคุณแม่ เขาจะงอแงอยากอุ้มเขากำลังปรับตัวสู่โลกภายนอกนะคะเขาจะงอแงอย่างที่พี่กันบอกเนี่ยจากทฤษฎีขาดหายนะคะ แนะนำให้ลูกเข้าเต้านะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาก็ปั๊มนมหลังลูกเข้าเต้าได้ค่ะ1เดือนเพิ่มน้ำนมได้ นมตันบ่อยมากแก้ไขยังไงนะคะ สันนิษฐานว่าคุณแม่สมฤดีนะคะน่าจะเป็นแม่นักปั๊มเพราะในแม่นักปั๊มจะมีปัญหาเรื่องของนมตันบ่อยมาก สาเหตุของท่อน้ำนมอุดตันคือเกิดจากการที่ปล่อยให้น้ำนมค้างเต้านานๆน้ำนมจะข้นแล้วออกไม่หมดนะคะ2ก็คือ การที่ท่อน้ำนมถูกกดทับค่ะ เราจะต้องไม่กดให้ท่อน้ำนมเรากดทับก็คือไม่ใส่เสื้อในมีโครงเหล็กไม่นอนทับระวังไม่ให้เต้านมเราถูกกระแทกแรงๆอันนี้ก็เป็นสาเหตุให้เกิดท่อน้ำนมตันได้นะคะ อยู่บ้านก็ต้องใส่เสื้อในยกเต้านมขึ้นมาไม่ให้ท่อน้ำนมหักไม่นอนตะแคงทับเต้านานๆนะคะมันเปลี่ยนท่าอุ้มลูกดูดนมบ้างถ้าลูกกินนมจากเต้าเพื่อให้เคลียร์ เต้าต่อมน้ำนมแต่ละฝั่งของเต้านมนะคะแล้วก็ถ้าเราปั๊มนมเราจะต้องปั๊มให้เกลี้ยงเต้านะคะคุณแม่สมฤดีน้ำนมถึงจะได้ไม่ตันค่ะส่วนเรื่องอาหารการกินคุณแม่หลายท่านก็กังวลมากเลยจะกิน ของทอดจะกินทุเรียนจะกินเบเกอรี่ ก็กลัวว่านมจะตัน ถ้าคุณแม่นะคะ กินแล้วเอานมออกเกลี้ยงเต้าโอกาสในการเกิดท่อตันน้อยมากค่ะ คุณแม่ลองสังเกตดูก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปงดก่อน ลองสังเกตดูได้วันนี้แม่กินเบเกอรี่3ชิ้น แล้วท่อตัน อันนั้นแสดงคุณแม่อาจจะกินเยอะไป คุณแม่อาจจะแค่กินครั้งหนึ่งแค่ชิ้นเดียวพออะไรอย่างเงี้ยคือกินแต่พอดีนะคะ